ผู้ป่าหนูมองกระดานไม่เห็นค่ะ หนูก็มองไม่เห็นค่ะ แสงมันส่องหนูก็เลยมองกระดานไม่เห็นค่ะ สวัสดีครับกลุ่มแอดเวนเจอร์แมปขอเสนอโครงงาน สืบเสาะอิสระเรื่องผ้าม่านบังแดดจากสีของพืช บังแดดช่วงบ่ายๆพวกหนูจึงอยากทำผ้าม่านบังแดด แดดมันส่องมาบนกระดานไวท์บอร์ดทำให้มองตัวหนังสืออักษรแล้วบนทีวีไม่เห็น
พวกผมเห็นน้อง ป. หนึ่ง ทำเรื่องสีของใบไม้
วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานสืบเสาะอิสระหนึ่งเพื่อใช้หลักการและใช้เครื่องมือในการวัดมาผลิตผ้าม่านบังแดดที่ใช้ในห้องเรียนได้สองเพื่อศึกษารูปเรขาคณิตแล้วนำมาผลิตผ้าม่านบังแดดสามเพื่อวางลวดลายเป็นแบบรูปทางคณิตศาสตร์ที่สร้างขึ้น
ตอนที่หนึ่งจากปัญหาแสงที่ส่องผ่านหน้าต่างและประตูด้านหน้าทำให้ช่วงบ่ายพวกหนูมองกระดานไวท์บอร์ดได้ไม่ชัดเจน จึงมีแนวคิดและตั้งคำถามว่าจะผลิตผ้าม่านโดยใช้ความความรู้ทางคณิตศาสตร์ การวัดและรูปเรขาคณิต ขั้นตอนที่สองหน้าต่างช่องห้องเรียนมีรูปเรขาคณิตสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวนสี่บาน พวกหนูตกลงทำผ้าม่านสี่ผืนใช้เฉพาะหน้าต่างด้าน หน้าที่ แสงส่องในช่วงบ่าย การผลิตผ้าม่านทำการวัดขนาดของหน้าต่าง ด้านกว้างและด้านยาว ด้านกว้าง ห้าสิบหก เซนติเมตร ด้านยาวได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร นำขนาดที่วัดได้มาทำการวัดที่ผ้าขาวบางให้ได้ขนาดความกว้างและความยาวที่กำหนดทั้งสี่ผืน ทำการตัดผ้าม่านแล้วนำมาทาบขนาดกับบานหน้าต่าง นำผ้าม่านมาออกแบบลวดลายตามชอบโดยใช้สีจากพืช จากการผลิตผ้าม่านให้มีขนาดเท่ากับหน้าต่างจริง พวกหนูเพิ่มเติมผ้าม่านอีกสองผืนโดยใช้หลักแกนสมมาตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าผลิตผ้าม่านที่มีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งจากจากผืนเดิม พวกหนูออกแบบลวดลายโดยใช้แบบรูปทางคณิตศาสตร์โดยผืนที่หนึ่งใช้สีชมพูสี่น้ำตาลสี่เขียวสี่อีกหนึ่งผืนหนูออกแบบรูปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีการวางใบไม้เป็นสี่ช่องแต่ละด้านของช่องจะวางใบไม้สองใบ จากโครงงานสืบต่อที่พวกเราทำผ้าม่านบังแดดโดยตกแต่งลายจากสีของพื ทำให้เราใช้ประโยชน์ได้จริงจากผ้าม่านเราได้เรียนรู้และทบทวนเรื่องรูปเลขาคณิตและการวัดขนาดในวิชาคณิตศาสตร์นำมาทำผ้าม่านที่ใช้ได้จริง พวกหนูชอบกิจกรรมผ้าม่านบังแดดมากค่ะ
พวกผมได้ใช้งานจริงจากผ้าม่านครับ
ผ้าม่านที่พวกผมทำสามารถบังแดดในช่วงบ่ายได้ครับ นอกจากนี้พวกหนูยังได้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาคิดทำลวดลายด้วยค่ะ